กินอาหารเสริมหนักด้วยแล้วก็แบบไม่ค่อยได้ Detox อันเก่าๆออกมันก็เลยเหมือนแบบตกค้างอยู่ในเลือดในตับมากน่าจะพอสมควรเลยค่ะ ก็คือเวลาตื่นนอนมานะรู้สึกว่าไม่สดชื่นไม่ fresh ไม่แบบว่ากระปรี้กระเปร่าเลยค่ะแล้วก็ผิวพรรณทั้งผิวหน้าผิวกายเนี่ยหมองคล้ำไม่ออร่าไม่เปล่งปลั่งเหมือนเดิมเพราะว่าดื่มเยอะด้วยปาร์ตี้ก็คือศุกร์เสาร์นี่ก็คือนัดเจอเพื่อนแล้วดื่มหนักสุดๆค่ะถ่ายงานแบบโดนแสงตลอดด้วยค่ะเหมือนแบบสะสมในร่างกายเลยแบบไม่สดชื่นสุดๆเลยค่ะ กินอาหารเสริมหนักด้วยแล้วก็แบบไม่ค่อยได้ Detox อันเก่าๆออกมันก็เลยเหมือนแบบตกค้างอยู่ในเลือดในตับอะไรเงี้ยมากน่าจะพอสมควรเลยค่ะกินทุกวันค่ะทุกวันก่อนนอนเลยวันละ สี่ห้า เม็ดค่ะกินมาเป็นปีแล้วค่ะจะเป็นพวกวิตามินซีคอลลาเจนกลูต้าอะไรอย่างงี้เป็นหลักเลยค่ะ มีค่ะเพราะว่าอ่อนล้าอ่อนเพลียเหมือนแบบเราบางทีเราก็นอนแล้วแต่ก็เหมือนเราพักผ่อนไม่เพียงพอค่ะกระทบกับงานมากค่ะเพราะว่างานเราก็ต้องใช้ผิวใช้ความสดชื่นใช้ความแบบ fresh ของทั้งผิวหน้าผิวกายดังนั้นก็เลยแบบอยากหาวิธีแก้ไขค่ะใช่ค่ะรู้สึกได้เลยสุขภาพภายในไม่ดีตั้งแต่ข้างในแล้วก็ส่งออกมาถึงข้างนอกเลย เพราะว่าเห็นใน เฟซบุ๊ก ค่ะก็เลยสนใจแล้วก็มันแก้ไขปัญหาตรงจุดของเราด้วยเพราะว่าเรากำลังมีปัญหานี้อยู่เราอยากมีร่างกายที่ Detox แล้วมันดีขึ้นมัน fresh ขึ้นแล้วก็มันทำให้แบบกลับมาใช้ชีวิตประจำวันได้แบบปกติไม่ต้องอ่อนล้าอ่อนเพลียหรือว่าผิวไม่ออร่าค่ะ หลังจากที่ทำโปรแกรม Liver Therapy เสร็จนะคะหนึ่งเลยก็คือจะช่วยล้างสารพิษในร่างกายของเราเนี่ยจากการกินยาสะสมมาเป็นเวลานานๆค่ะสองก็คือลดการสะสมของไขมันพอกตับค่ะสามเพื่อกระตุ้นภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยให้ทำงานมีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะสี่นะคะลดเม็ดสีเมลานินค่ะจะช่วยให้ผิวของเราเนี่ยขาวสว่างกระจ่างใสและก็สุขภาพดีขึ้นค่ะจะตอบโจทย์มากคือทำให้ร่างกายของเรา fresh ขึ้นสดชื่นขึ้นแล้วก็ไม่อ่อนล้าอ่อนเพลียหลังจากการตื่นนอนค่ะมีผลดีกับงานแล้วก็ชีวิตประจำวันมากขึ้นคือผิวของเราเนี่ยจะสว่างออร่าสดใสเวลาถ่ายงานแล้วก็จะมั่นใจขึ้นค่ะ